โอเควันนี้เราจะไปไหนกันรู้ไหมคะ
วันนี้เราจะไปโรงงานค่ะ
ไปโรงงานไปดูว่าขวดน้ำพลาสติกเนี่ยเขาทำกันยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหนูรู้ไหมว่ามันทำกันยังไง ทำยังไงคะ
ที่ฟอร์มแล้วเขาก็ให้เอาร้อนๆแล้วก็มาเป่า
อ๋อ อ๋อ
ให้ใหญ่ๆแล้วก็จะเป็นขวดน้ำ
โอเคเหมือนลูกโป่งเลยนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน
มันจะเป็นเครื่อง
ได้
ตอนนี้เรามาถึงโรงงานแล้วค่ะ นี่คือวัตถุดิบที่ใช้ผลิตขวดพลาสติกค่ะ เม็ดพลาสติกที่ใช้จะมีหลายชนิด ขวดใสๆที่เราเจอบ่อยๆทำมาจากพลาสติกที่เรียกว่า โพลีเอทิลีนเทอราพาทาเลตหรือชื่อย่อว่าเพท เม็ดพลาสติกก็จะรูปร่างแบบนี้ค่ะ ใส่อุปกรณ์ safety ก่อนค่ะ การแต่งตัวค่ะ สวมหมวกให้เรียบร้อยก่อน เข้าไปในรายการผลิต พร้อมแล้วค่ะ ค่ะ ต้องทำพรีฟอร์มก่อนค่ะ เป็นเครื่องฉีดพลาสติก อันนี้คือ preform นะคะ นี่คือ preform ค่ะ ต้องทิ้งไว้ให้เช็คตัวก่อนนะคะ ขวดหนาบางขึ้นกับน้ำหนัก preform เราจึงต้องผลิตหลายๆน้ำหนัก ตามความต้องการของลูกค้า
ไม่ได้ยินใช่ไหมมันเสียงดังเออ โอเคโอเคไม่รู้เรื่อง โอเคได้ได้
อันนี้ preform ถัง 20 ลิตรค่ะ จากน้ำ preform ที่เซ็ตตัวแล้ว จะนำไปเข้าเครื่องเป่าขวด เครื่องจะให้ความร้อนกับ preform แล้วนำไปเป่าให้พองเหมือนลูกโป่ง แล้วจะได้ขวดน้ำพลาสติกที่ต้องการ ขวดจะถูกส่งต่อไปสวมฉลาก ขวดที่นี่มีหลายแบบขึ้นกับโมลด์ที่ใส่ไป บางรุ่นก็จะนำไปสกรีน แล้วก็จะนำไปบรรจุในถุงเตรียมส่งให้ลูกค้า นี่คือฝาขวดค่ะ ส่วนนี้คือขวดพลาสติก
ก็คือเป็นหลอด
PE วิธีการผลิตก็จะไม่เหมือนกัน นำเม็ด PE ใส่ในเครื่อง เครื่องจะหลอมให้เป็นหลอด พอโมประกบออกมา ก็จะได้ขวดออกมาเลยค่ะ วิธีนี้คือ extrusion blow molding
ร้อนไหมลูก ไหนยกโชว์ยกโชว์
ขวดที่ได้มาจากเครื่องนี้ ต้องนำมาตัดแต่งพลาสติกส่วนเกินออกค่ะ ต้องใช้แรงงานคนในการทำงานค่ะ ขวดจะถูกนำมาตรวจสอบคุณภาพที่นี่ค่ะ นี่คือห้อง QA QA X-ray ไม่รู้กันไกล หนูขอเอาอันนี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
หืม อะไรคะ
เปล่าไม่มาหลาย